สู้คนนี้ไม่ได้ อันนี้นอก สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Garrysmod นะครับ หรือ Gmod นั่นเองครับ พอดีมีทางบ้านถามมาว่าลง mod ยังไงครับ ก็จะมาอธิบายก่อนนะครับ ลง mod ก็คือหนึ่งเลยครับ ต้องมี ไอ ดี Steam ครับ แล้วก็ต้องซื้อในเกมครับ ถึงจะลงได้ เกมก็จะราคาประมาณ สองร้อย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดไหนล่ะ เออใช่ นี่ครับ สองร้อยสิบเก้า บาท ผมก็ยังเล่นได้ไม่นานนะครับ ดังนั้นในการอธิบายก็จะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระบบเกมค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมก็มือใหม่ด้วย ก็คงจะบอกได้ไม่ได้ครบถ้วนนะครับ อ่ะ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Garrysmod เนี่ยมันเป็นเกมไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ก็คือเกมไม่มีไม่ได้มีเป้าหมายนะครับ ก็คืออย่างเขาอธิบายครับ ก็คือ Garrysmod คือสนามเด็กเล่นเชิงกายภาพเกมนี้แตกต่างจากเกมอื่นทั่วไปตรงไม่มีเป้าหมาย หรือจุดหมายที่กำหนดไว้ล่วงหน้า อ่า นี่แหละครับ <laughs> ดังนั้นให้ลืมภาพไปเลยครับ ถ้าใครจะมาเล่น Garrysmod นะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ด้วย อ่า เพราะว่ามันก็จะไม่เหมือนเกมที่แบบอื่นทั่วไป เช่นเกมอื่นก็เล่นกับเพื่อน เป้าหมายคือไปฆ่าแล้วก็ขิงใส่กัน เออไม่ใช่ <laughs> หรือเติมตังแข่งกันเพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นหนึ่งในใต้ล่า เออไม่ใช่นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เออ อ่ะ แล้วผมจะกดเริ่มเกมเลยนะครับ จะได้รู้ว่าลงมอดยังไงนะครับ เวลาเล่น ไหนล่ะ คลังครับ แล้วกดเริ่มเกมกดเริ่มเกมใช่ไหมครับ ถ้าเริ่มเกมใหม่เนี่ย เราจะโหลดมอดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือให้คลิกตรงส่วนเสริมครับ แล้วก็อันนี้พอผมโหลดมาเยอะแล้วครับ แล้วก็เปิดเวิร์กช็อปครับ นี่ พอเปิดเวิร์กช็อปมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็อยากได้ตัวไหน เช่นมันก็จะมีเช่นแผนที่อาวุธยานพาหนะ เอ็น พี ซี เครื่องมือ เครื่องมือก็แบบที่ใช้พวกเสกของอะไรประมาณนี้ครับ หรือแบบช่วยเราทำให้ เอ็น พี ซี เราใหญ่ขึ้น ตัวละครเราใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ หรือมีการให้เราเป็นอมตะประมาณนี้ครับ อ่ะ อันนั้นเดี๋ยวนอกเรื่องเกินไปครับ มันจะขยายใหญ่ <laughs> ซึ่งระบบเกมนี้มันมันเยอะนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็มากดที่ค้นหาใช่ไหมครับ เราอยากได้ เอ็น พี ซี นะครับ อย่างเช่น ผมอยากได้ เอ็น พี ซี แก๊งทีม SkibidiToilet ตอนนี้ผมชอบ ที วี Man นะครับ ผมก็พิมพ์ ที วี Man นะครับ อันนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ ที วี Man นี่ครับ แล้วก็กดไปนี่ครับ เห็นไหม เอ็น พี ซี ก็จะโผล่มาทันทีครับ อันนี้คือโหมด Popular คือเป็นที่นิยมนะครับ ถ้าเราอยากได้ เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับ เราก็เพียงแค่กดนี่ครับ เลขบวกแล้วก็กด Subscribe ไป แค่นั้นเองครับ ก็จะได้มาแล้ว ก็จะโหลดมาครับ แค่แล้วคราวนี้เรากดเริ่มเล่นเกมครับ มันก็จะอยู่ในเกมเลยครับ อ่ะ แต่ด้วยประสบการณ์ผม ข้อควรระวังนะครับ คืออย่ารีบครับ ถ้าจะอยากโหลดตัวไหน ให้เป็นไปได้ให้แบบคลิกไปดูก่อนนะครับ อย่างเงี้ย อย่างผมคลิกให้ดูก่อน ให้ไปดูคอมเมนต์ก่อนครับ ว่ามันเป็นไวรัสหรือ jump scare ไหมครับ ก็คือเป็นลักษณะ jump scare หรือไวรัสในที่นี้คือยังไง ก็คือเวลาเราโหลด เช่นเรากด Subscribe นี่เราก็โหลดของเขามานะครับ เราโหลดมาแล้วพอเราไปกดเล่นเกม เล่นเกมเสร็จปั๊บ ไม่ใช่เล่นเกมเนี่ย กดเริ่มเกมปั๊บใช่ไหมครับ หนึ่งถึงสองวินี่ มันก็จะมีภาพไม่ประสงค์ดีนะครับ เช่น กึ่งกึ่งเปลือยแต่ไม่ถึงกับเลดมาก พร้อมกับเสียงกรีดร้องมาครับ ถ้าเปิดลำโพงดังหรือใส่ headphone ดังๆนะครับ โอ้ย ไม่อยากจะบอกครับ เพราะว่าผมโดนมาหลายทีแล้ว นี่แหละ ดังนั้นผมแนะนำให้มาดูคอมเมนต์กันนะครับ แล้วก็เช็คดูครับว่า เออว่ามันมีหน่วยพีชีพหรือหน่วยกล้าตายที่แบบโหลดคนแรกไหม <laughs> เนี่ย นี่ อย่างเช่นคนนี้เนี่ย it fake แต่ไม่มีไวรัสเนี่ย fake ในที่นี้บางทีอาจจะไม่ใช่ jump scare นะครับ เพียงแค่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไปก๊อปหรือไปโหลดหรือสร้างเอง แล้วเขียนแบบโค้ดเองอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เช่น ที วี Man นะครับ อย่างผมโหลดมาบางทีก็ไม่ใช่แบบ ที วี Man จริงนะครับ บางทีก็เป็น ที วี Man เจไดอะไรเงี้ย ที วี Man ที่ผมใช้เล่นอยู่ ที วี Man รูปยิ้มอีกแบบนึงฮะเขาก็จะสร้างมาเองครับประมาณนี้ นี่ดังนั้นก็จะมีฝรั่งหรือคนต่างประเทศเขาบอก fake บ้าง jump scare บ้างนี้ก็สามารถเช็คเข้ามาได้ครับเนี่ย help this is เนี่ยครับ copy paste this is virus นี่นี่ให้เช็คตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า พอเราเช็คใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งโหลดครับ ให้ไปโหลดคนที่ที่มันดาวเยอะหรือคนที่เขาไปโหลดเยอะดีกว่า อ่า ก็ประมาณนี้ เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแล้วครับ ที วี Man เอ็น พี ซี มันก็จะอยู่ในเกมนะครับ อ่า นี่คือโหลดวิธีแรกนะครับ ที่แบบไม่ต้องเข้าเกม ก็กดปิดไปครับ คราวนี้พอเข้าเกมนะครับ นี่ อันนี้แมปก็ไปหาโหลดได้ครับ ในนั้นแหละ <laughs> ในเกม ในตรงส่วนเสริมครับ อ้าวไม่ไปอ่ะ <laughs> นี่ก็รอสักครู่นะครับ โหลด ขนาดเครื่องผมแรงพอตัวเนี่ยยังช้าเลยครับ <laughs> หลังๆผมเริ่มโหลดเยอะด้วย แล้วมีบางอันน่าจะเป็นไวรัสเดี๋ยวต้องต้องไปเช็คด้วยเดี๋ยวงานเข้า ไม่รู้ระบบเกมของ Steam Garrysmod นี่มันมันป้องกันไวรัสได้หรือเปล่า นี่ผมก็ยังไม่ได้เช็คนะครับ อ่า นี่ครับ ก็เช็คว่าเราโหลดมายังไงก็คือกด Q ครับ แล้วก็ไปดูที่ เอ็น พี ซี ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ ถ้าโผล่มาคือนั่นแหละครับ ก็ใช่ เอ้ยถ้าจะให้ เอ็น พี ซี มันอยู่เฉยๆนะก็คือปิดการใช้ความคิดแล้วก็ ไม่สนใจผู้เล่นนะครับ อ่า ผมเอาตัวนี้กันครับ อืม มันคืออะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เลื่อน ถ้าจะให้มาหาเรานะครับ ก็เลื่อน อันนี้สอนนิดนึงแล้วครับ เอ้ยเอ้ยนี่ครับ โอเค มันจะมีบอกครับ สามารถไปเล่นได้ครับ ถ้าใครแบบเครื่องมือไม่พอก็ไปหาโหลดเอานะ นี่อย่างผมนี่โหลดมาเสริมครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะ มันมีเยอะบางทีก็ออกไปบ้าง นี่ครับ ก็มาเช็คว่าเราบั๊กไหม เราโหลดมาไหม อย่างผมโหลดมาก็จะมีบั๊กตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าคนที่โหลดมานั้นเขาอาจจะยังไม่ได้แก้ฮะ ก็ต้องไปเช็คที่ส่วนเสริมครับ ไปดูคอมเมนต์ดูเหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้ ไหนนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมันจะมีตัวบั๊กตัวนึงซึ่งผมพอจำได้อยู่น่าจะเป็นแพ็คเก้า SkibidiToilet แพ็คเก้าจากอีกคนนึงเนี่ยผมต้องไปเช็คก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ไอตัวเนี้ยพ่อมดเนี่ย ไหนล่ะ นี่ครับ นี่เออเลยเห็นไหมครับ กดยกเลิกก็กด Z ครับ <laughs> สู้คนนี้ไม่ได้ อันนี้น้อง
Skibidi dop
โอเคครับ พอปากหอมคอ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนคราวนี้เราจะโหลด mod ในเกมไง ไม่ยากครับ ก็คือกด Escape กดส่วนเสริมครับ แล้วก็ เลือก เอ็น พี ซี ครับ อันนี้กรณีที่จะเอา เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ จะเอาแบบล่าสุดก็ได้ครับ นี่ก็คลิกอย่างเงี้ย ล่าสุดมาแล้วครับ ก็กด เอ็น พี ซี เนี่ย แล้วเราก็เช็คนี่มี Nextbot มี สารพัด เลือกเอานะครับ แล้วก็ระวัง jump scare ด้วย <laughs> เนี่ย เกมพาร์ทแปดยูนิต อันนี้มันเพิ่งโหลดนะครับ ถ้าต้องการเช็คว่ามีใครไปคอมเมนต์ยังก็ให้กดอย่างนี้นะครับ อันนี้มันคือยังยังไม่มีครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้ากดนะครับ เดี๋ยวงานจะเข้า สมมุติถ้าตัวนี้เป็น jump scare ใช่ไหมเวลาเรากด subscribe มา ถ้าเราจำได้ครับ ล่าสุด เราก็กด ถอนการติดตั้งแค่นี้ครับนี่ จะมีพอติดตั้งแล้วมีถอนการติดตั้งโอเคแล้วก็ถอนการติดตั้งไปมันก็ หายแล้วครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ พอเราโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็กลับสู่เกม แล้วก็กดการเชื่อมต่อครับ เพื่อให้ไอตัวโหลดนั้นมันทำงานใหม่ครับ เพราะว่า ตอนเราโหลดในเกมมาเนี่ย มันจะยังไม่แสดงผลนะครับ เราก็กดเริ่มเกมใหม่แค่นี้ก็มีแล้วครับ มันก็จะโหลดนานหน่อยนะครับ หลังๆผมโหลดเยอะละ เออ ไม่รู้มันมีไวรัสหรือเปล่า ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ คือระบบเยอะมากครับเกมนี้ เออ นี่ครับ เนี่ยไปแต่งเอาก็ได้ครับเนี่ย เยอะ อันนี้คือน่าจะเป็นพวกโมเดลนะครับ มันจะมีเครื่องมือให้เราโหลดได้ครับ เยอะนี่ยานพาหนะ เช่น ตัวนี้ครับ จะเสกให้ดูเลยครับ นี่เอาเข้าผิด อ๋อ เลยเลย นี่ครับ เสียง พอครับพอ นี่ครับ พวก เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี เอ็ม ซี ก็ น่าจะรู้ใช่ไหมครับ หนึ่งยานพาหนะ ครับ พวกผมโหลดมาก็จะประมาณนี้ อันนี้น่าจะบั๊กด้วย ออกไกลเกิน นี่ครับเป็นไง สีเปลี่ยนอีก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การโหลด หรือลง mod ยังไงก็จะพอเข้าใจนะครับ ส่วนระบบเกมอื่นให้ไปศึกษานะครับ เพราะค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ ส่วนเสริมต่างๆนี่มันจะ มันจะบอกนะครับ เราไปโหลดมาได้ครับเป็นโมเดลยานพาหนะ อยากจะเป็นอะไร อยากจะขับอะไรเชิญนะครับ แต่ให้เช็คไวรัสกับ jump scare เลยนะครับ ด้วยความที่ผมโดนมาก่อน เยอะมากทำเสียเวลามากทำหัวร้อนเลยอะ คือแบบ แบบผมลงไปแบบรีบกดนะครับ ด้วยความที่แบบเล่นครั้งแรก สองสามวันแรกเนี่ยแบบเสียเวลามาก กดแบบ subscribe รัวๆปึ๊ดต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 ึ๊ดอย่างเงี้ย แล้วก็มา เริ่มเกมใหม่เงี้ย ผมกดการเชื่อมต่อใช่ไหมตัดการเชื่อมต่อแล้วเริ่มเกมใหม่ปั๊บแล้วก็ โอ้โห เกมค้างแล้วแหกปากร้องเงี้ย คือจบเลยแบบโอ้โห <laughs> นี่แหละครับ ที่ผมโดนมาดังนั้นก็ให้ระวังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการ โหลด ลง mod ยังไงนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับสำหรับเกม Gmod หรือ จะเรียกไงล่ะ เกมสร้าง เออ หรือ Garrysmod นั่นเองก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ลองซื้อมาเล่นนะครับ ระบบเกมค่อนข้างที่จะดีนะครับ เล่นแก้เบื่อนะครับ ครับ เอา เสียงไม่มา ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ